จ๊ะเอ๋ มื้อนี้สิพาเฮ็ดปอเปี๊ยะอีกแล้วจ้า สิผัดใส่ปอเปี๊ยะก่อนจ้ะ มาเริ่มกันเลย วัตถุดิบก็มี นี่ วุ้นเส้น ผักกะหล่ำ แครอท กระเทียมต้นจ้ะ ก็มีหมู อันนี้ก็หอม หอมสับ ผัดหอมสับจักหน่อย เพราะมันมีกลิ่นจ้ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย ก็มีเกลือ มีพริกไทย ผัดไปเลย บ่เฮ็ดหลายดอกมื้อนี้ เฮ็ดบ่กี่ชิ้น ผัดให้มันมีกลิ่นหอมจักหน่อย อาจสิได้ยินเสียงดูดได้เด้อจ้ะเด้อ นี่หมูบด ใส่ลงไป หมูหลายนี่ หมูตั้งเครื่องกิโล ที่จริงเราสิบ่ค่อยเฮ็ดใส่หมูหลาย คือหยังดอก ตัดแล้วตัดออกก็ได้ เดี๋ยวผัดหมูกัน มาต่อ นี่ผัดหมูเสร็จแล้วจ้า ปรุงเลยค่ะ รสดี นิดหน่อย อันนี้ก็พริกไทยจ้ะ พริกไทย ใส่ลงไป ใส่เกลือ ข้อยสิบ่ใส่น้ำมันหอย ใส่ซอสเด้อค่ะ ผัดใส่ปอเปี๊ยะนี่ ข้อยบ่มักกินซอส กินน้ำมันหอยเหมือนกัน กินจั่งซี้แหละ เข้าแล้วเราก็สิใส่ผักลงไปเลยจ้า กระเทียม ใส่แครอทลงไป กะหล่ำลงไป ผัดให้มันยุบ ใส่หลายเติบจ้ะ พอยุบลงแล้วมันก็บ่มีหยัง ปล่อยไว้จักอึด เดี๋ยวก็ยุบลง ลงนะคะ ก็เหลือกระทะหน่อย มันยุบจักหน่อย ค่อยใส่วุ้นเส้น เฮ็ดปอเปี๊ยะน่ะบ่จำเป็นต้องใส่หมูบดหลายดอกจ้ะ เพราะว่าปอเปี๊ยะเจเฮาก็กินคือกัน บ่ค่อยมักใส่หมูปานใด คันสิเฮ็ดปอเปี๊ยะกุ้ง คนไทเฮือนก็บ่ค่อยมักกินอาหารทะเล บ่ค่อยมักกินกุ้ง ตอนนี้ผักให้มันยุบจักหน่อยแล้วนี่จ้ะ ตอนนี้เฮาก็ใส่วุ้นเส้นลงไปบัดนี้ วุ้นเส้นก็ตัดซะก่อนนี่จ้ะ ค่อยห่อง่าย ตัดวุ้นเส้นซะก่อน แต่มันยังยาวอยู่ เฮาก็สามารถใส่กรรไกรหนีบได้อีก หนีบวุ้นเส้น เดี๋ยววุ้นเส้นมันจะดูดกินน้ำหมดดอก ก็สิผัดประมาณนี้ล่ะ ใส่ปอเปี๊ยะน่ะ เฮาบ่จำเป็นต้องผัดจนเปื่อยหรอกค่ะ เดี๋ยวเฮาก็ไปห่อ ไปทอดอยู่ดี ผัดพอดีเข้ารสเข้าชาติ ตอนนี้นี่คือได้แล้วจ้า นี่คือไส้ปอเปี๊ยะจ้ะ ผัดไส้ปอเปี๊ยะ พักเย็นแล้วเฮาก็ห่อได้เลยค่ะ พักให้มันเย็นจักหน่อย ก็แซ่บแล้วจ้า ไส้ปอเปี๊ยะนะคะเนี่ย โอเคนะจ้า ผัดไส้เบิ่งแล้ว เดี๋ยวบัดนี้เฮามาห่อกัน ถ้าไส้เย็นก่อน โอเค บ๊ายบาย